อเมริกามีคนบอกว่าดีแต่แพงนะคะ อนาคตไม่รู้ว่าจะ crash เมื่อไหร่ เห็นคุณทรัมป์อารมณ์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่ละวันยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่นะคะ
ตลาดเนี่ยมองเป็น tech กับ AI ซะเยอะจริงๆผมว่าในอเมริกาเนี่ยมันมี
ค่ะ
sector อื่นที่น่าสนใจอยู่เยอะเหมือนกัน ผมก็รู้สึกว่าโอกาสมันก็ยังมีอยู่
พี่มี่ล่ะคะในฝั่งของตลาดจีน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงประชุมซิมโพเซียมกับสุดยอด CEO Big Tech
จุดแข็งของจีนเนี่ยคือ tech แล้วรัฐบาลจีนอ่ะเป็นผู้ชี้และมีอำนาจบางอย่างที่จะกำหนดให้ประเทศอ่ะเน้นหนักไปที่ไหน เขาก็จะชี้ไปที่ tech การลงทุนมันคือการเดาอนาคต อย่าไปเชื่อกูรูที่ไหนนะครับ มันมีความเสี่ยงทั้งนั้น
ค่ะ
คือเราวางแผนก่อนที่จะเกิดวิกฤต ไม่ใช่วิกฤตเสร็จว่าฉันจะแก้วิกฤตเนี่ยแก้วิกฤตมันต้องแก้ตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดทุกอย่างเลยอะต้องคิดตั้งแต่วันแรกเลย
ค่ะ
มันจะได้ไม่เกิดสิ่งนั้น เมื่อไหร่เข้าไปอยู่ในวิกฤตแล้วคุณแก้อะไรยากมาก
นอกจากหุ้นไทยนะคะที่ทั้งสองท่านก็แชร์ไอเดียมาได้ประโยชน์มากๆแล้วนะคะขออนุญาตปิดท้ายที่ตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะพี่มี่ก็ลงทุนหุ้นจีนคุณใหม่ปรากฏลงทุนหุ้นอเมริกานะคะได้แชร์ไอเดียแล้วว่าทำไมถึงลงทุนนะคะทีนี้ทั้งสองตลาดเนี่ยก็มีโจทย์เหมือนกันนะคะที่
อเมริกา
อเมริกามีคนบอกว่าดีแต่แพงนะคะอนาคตไม่รู้ว่าจะ crash เมื่อไหร่ คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เก็บเงินสดสูงสุดเป็นบริการเลยนะคะนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่ถูกนำมาเขย่าขวัญนักลงทุนแล้วนักลงทุนคือมองเห็นตัวเลขของเงินสดก็เริ่มกลัวแล้วนะคะเห็นคุณทรัมป์อารมณ์คือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่ละวันยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่นะคะ หุ้นอเมริกาตอนนี้เนี่ย คุณใหม่มองเห็นโอกาสยังไงหรือว่าคือมองเห็นความเสี่ยงยังไงที่ลงทุนอยู่ตอนนี้เนี่ยจะปรับจะเปลี่ยน วางแผนยังไงคะ
จริงๆผมรู้สึกว่า ตลาดเนี่ยมองเป็น tech กับ AI ซะเยอะจริงๆผมว่าในอเมริกาเนี่ยมันมี
ค่ะ
sector อื่นที่น่าสนใจอยู่เยอะเหมือนกัน อย่างเช่นตอนนี้ที่ผมทำการบ้านอยู่ก็คือว่าทุกคนจะมุ่งไปหาที่ Data Center แต่จริงๆถ้าเราไปดูใน Supply Chain ที่เขาได้ ประโยชน์จาก Data Center เนี่ยมันจะมีธุรกิจหนึ่งชื่อ CDN เป็น Edge Data Center
ค่ะ
ที่ Data Center เนี่ยไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวต้องพึ่ง Edge ในการรับส่งข้อมูลสมมุติว่าเราอยู่ไทยเนี่ย Data Center ที่มาอยู่ไทยเนี่ยก็จะมี Edge Data Center อยู่บริเวณนี้ ไม่งั้นเวลาเราโหลดคอนเทนต์ต่างๆเนี่ย ถ้าพึ่ง Data Center main หลักอย่างเดียวเนี่ยมันจะช้ามาก เขาเลยต้องพึ่ง Edge ทีเนี้ยหน้าที่ของนักลงทุนก็คือมาดูว่า Supply กับ Demand เนี่ยมันจะไป break even กันตรงไหน ถ้าเรามองเห็นว่า Demand เนี่ยยังไงมันต้องมาเหมือนที่เมื่อกี้พี่มี่บอกครับผมรู้สึกว่าไอ้ตัว Edge Data Center เนี่ยยังพอมี room ให้เรามองอยู่ กลับไปอีกนิดนึงที่เมื่อกี้ผมบอกเรื่อง Wingstop หรือว่า Chipotle อย่างเงี้ยมันก็เป็น Old Economy ซึ่งก็อยู่ใน US เหมือนกันแต่เขาโตมาประมาณ60เด้ง ผมก็รู้สึกว่าถ้าเราไม่ปิดกั้นตัวเองไม่ต้องเป็น Tech ไม่ต้องเป็น AI เรามองใน บริษัทที่เรารู้ ปิด noise ต่างๆ focus ผมก็รู้สึกว่าโอกาสมันก็ยังมีอยู่
ค่ะ กลัวไหมคะ หรือว่าคือมองเห็นตรงกับที่ตลาดกลัวอยู่บ้างไหมคะ เดี๋ยวจะฟองสบู่ เดี๋ยวจะ correction เดี๋ยวจะมีวิกฤตรออยู่ข้างหน้า
จริงๆ ถ้าเรานักลงทุนนะครับ เราดูจาก fundamental เราตามผลประกอบการเรื่อยๆ อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าถ้าเราไม่ไปแบบ Mag 7 ที่ โตมากๆอะไรเงี้ยเราอยู่ใน
ค่ะ
ที่ที่ของเราแล้วเรารู้สึกว่ามันยัง อยู่ใน valuation ที่เรา ประเมินอยู่ ผมรู้สึกว่าฟองสบู่ก็ยังไม่ใช่ปัญหาตอนนี้
ทางไหนเสี่ยง ทางไหนตายเราก็ไม่ไปทางนั้นใช่ไหมคะ
หลบ <laughs> ใช่ใช่
เราก็อยู่ในจุดที่เหมือนเมื่อสักครู่ทั้งสองท่านก็มองตรงกันว่าคือเราก็อยู่ในจุดที่ มองแล้วสมเหตุสมผล
ใช่ใช่ครับ
จุดนั้นก็จะทำให้เราปลอดภัยเรา safe ได้
ใช่ใช่
พี่มี่ล่ะคะในฝั่งของตลาดจีน จีนนี่คือมีความ special เพราะว่าในปีนี้เนี่ยเห็นเซอร์ไพรส์ตั้งแต่เคส DeepSeek นะคะ เคสที่ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงประชุม symposium กับสุดยอด CEO Big Tech นะคะ ก็เลยเห็นหุ้นจีนแรลลี่ขึ้นมานะคะ บวกมา 20-30%ทรงมาดูดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่ามัน too good to be true หรือเปล่า มีความเสี่ยงรออยู่ข้างหน้าสงครามการค้าก็จะมีนะคะ แล้วก็สิ่งที่เป็นปัญหาเดิมเราไม่แน่ใจว่าเขาแก้ไขหรือว่าจัดการเรียบร้อยหรือยัง ความเสี่ยงจากอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าสิ่งที่เป็นปัญหาเรื่องของความไม่เชื่อมั่นในการบริโภคต่างๆ
คือปกติเวลาผมเลือกประเทศ ที่ไปลงเวลาจะเลือกหุ้นในประเทศไหนๆเนี่ยผมก็มักจะดูไปที่ core value เขาก่อน
ค่ะ
เหมือนก่อนหน้านี้เราพูดไทยบอกว่าเราเหมาะจะทำ wellness เพราะเราคือขายชีวิตเราเขามาซื้อชีวิตกับเราเลยซื้อชีวิตใหม่นะ
ค่ะ
แต่จีนเนี่ยถ้าเราจะไปซื้อชีวิตที่จีนเนี่ยเราจะได้ชีวิตที่งงๆมากนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนประจำอ่ะผมก็จะไม่ค่อยชอบทุกธุรกิจที่ไม่ใช่ tech ในจีนเพราะผมคิดว่าจุดแข็งของจีนเนี่ยคือ tech แล้วรัฐบาลจีนอ่ะเป็นผู้ชี้และมีอำนาจบางอย่างที่จะกำหนดให้ประเทศอ่ะเน้นหนักไปที่ไหน เขาก็จะชี้ไปที่ tech พอนั่งมาเนี่ย10กว่าท่านใช่ไหมครับที่นั่งแถวหน้า
ค่ะ
เราเห็นเลยว่าเป็น hard tech หมดเลยมีหัวเว่ยใช่ไหมครับมี BYD มี Xiaomi มี Unitree น้องอายุ35ที่เพิ่งเจอสีจิ้นผิงมี DeepSeek มีแจ็คหม่าซึ่งนั่งอยู่ขอบโต๊ะ ซึ่งคนจีนถ้านั่งขอบโต๊ะนี่เป็น symbolic ละเป็นเพื่อเอามาปองดองว่าไม่ทะเลาะกันนะครับแล้วคนไหนได้พูด
ค่ะ แต่ได้ซีนเยอะที่สุดในสื่อ
คนไหน ได้พูดคนไหนได้พูดคนนั้นสำคัญผมไป
ค่ะ
track เวลาพูดได้4คนมีเหรินเจิ้งเฟยนะหัวเว่ยมี BYD มี Xiaomi แล้วก็มี Unitree แจ็คมาจดอะไรก็ไม่รู้เขาจดหรือวาดรูปอะไรเขาจด
ค่ะ
ก็ประมาณว่าเรื่องราวมันก็เราก็ต้องมองหาว่าอะไรที่มันจะ ถูกกว่าเพื่อนมากๆมัน deep valuation มากๆแต่ศักยภาพตลาดมองผิดเหมือนตอนผมซื้อ Xiaomi ครั้งแรกผมเคยเล่าไปแล้วว่า เขาตอนนั้น Apple เป็นที่ 2 ของโลก มี Ecosystem มี App Store มีอะไรก็เก่งแหละเสี่ยวมี่คือที่ 3 ของโลก แต่ทำเครื่องดูดฝุ่นเครื่องฟอกอากาศอะไรเยอะแยะเลย valuation ห่างกัน100เท่า วันนี้ผมซื้อนะผมคิดได้เหรอวะไม่ถึงมันไม่สมศักดิ์ศรีอะหมายถึงว่าเสี่ยวมี่มันไประดับโลกนะมันไปทั่วโลกเลยนะแล้วจะต้องถูกกว่า Apple 100เท่าเลยเหรอ20,000 ล้านเหรียญกับ2 trillion ผมไม่เชื่อก่อน
ค่ะ
ผมรู้สึกว่ามีอะไรสักอย่างซ่อนอยู่ตรงนี้ละต้องทำการบ้านให้ลึกว่าเสี่ยวมี่มันจะโตได้หรือเปล่า ถ้ามันโตได้เราได้หุ้นเยอะๆแน่ แต่มันจะมองเห็นไม่ได้ดูด้วย PE นะ แต่มันเห็นด้วย Market Cap ว่าโหสิ่งที่มันทำมันไม่สมศักดิ์ศรีอะคือเหมือนที่อาจารย์นิเวศตอนซื้อ CPALL แล้วรู้ว่ามันไม่ใช่ 5-6 หมื่นล้านอะธุรกิจที่กำลังทำร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศอะมันต้องมีมูลค่าเยอะ
ค่ะ
หรือว่าBDMS ที่คนเคยเห็นว่ามันไม่ควรจะไป cap เล็กขนาดนั้นอะคล้ายๆแบบเนี้ยเสี่ยวมี่อะสิ่งที่เขาจะทำอะมันอาจจะเร็วหรือช้าไม่รู้
อืม
แต่ภาพสุดท้ายอะเขากำลังจะ ก่อนหน้านี้มีคนบอกว่าพระเจ้าสร้างโลกที่เหลือเสี่ยวมี่จะสร้างเนี่ยมันก็ตลกตลกนะไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่พอมันสร้างรถเนี่ยผมชักจะสงสัยจะจริงแล้วล่ะคือถ้ามันสร้างรถได้มันคงได้เกือบหมดแล้วล่ะมันคงไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ยกเว้นจรวดหรืออะไรเงี้ยก็ยากไป
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องหาใน area แบบพวกเกี่ยวกับ tech เกี่ยวกับ AI พวกนี้ผมก็จะสนใจมากเป็นพิเศษหุ่นยนต์อย่างเงี้ยก็จะชอบนะครับหรืออีกธีมหนึ่งในจีนที่ผมชอบก็จริงๆวันนี้ IPO เข้าไปตัวหนึ่งคือร้านมี่เสวียนะครับ
ค่ะ
ที่เราก็เคยกินกันนี่แหละแก้วละ17 บาท ขายกาแฟด้วยขายกาแฟที่เวียดนามแก้วละ14
ค่ะ
บาทอะไรประมาณเนี้ย เอาขายของถูกที่สุดในโลก แล้วก็ขยายไปปัจจุบันอาจจะมีสักเกือบเกือบ40,000 30,000กว่าสาขาละ ปีนี้จะ40,000สาขา ผมคิดว่าเขาเป็น global brand แล้ว เขาด้วยโมเดลขายของดีราคาถูก
อืม
เมื่อกี้เราบอกประชากรไม่เพิ่มละ
ค่ะ
เงินหายากละ คุณนีต้าคิดว่าสิ่งที่ดีก็คือของดีราคาถูกต้องมา มี่เสวียนี่ไม่ได้แข่งอะไรกับไม่ต้องไปนับว่าแข่งกับสตาร์บัคแข่งกับป้าชงกาแฟข้างทางป้ายังสู้ไม่ได้นะป้ายังหนาวอ่ะคือ
ค่ะ จริง 20 บาทนี่ป้ายังร้องไห้เลยนะ
มีเสือมาเปิดนี่คือป้าที่ขายกาแฟข้างทางมันยังร้องไห้อ่ะคือโมเดลแบบนี้มันขยายได้ทั้งโลก
ค่ะ
มันคือ global brand มันคือ global brand แล้วราคา IPO อ่ะ300,000กว่าล้านใช่ไหมครับ300,000กว่าล้านบาทเนี่ย PE 16 เท่าอ่ะอย่างเงี้ยผมก็จะรู้สึกว่าน่าสนใจ แล้วคุณกีตาร์รู้ไหมคนเปิดร้านมี่เสวียได้กำไรทั้ง 40% gross margin นะ
ค่ะ
คุณกีตาร์คิดว่าบริษัทได้อีกเท่าไหร่ ได้ 42%พอผมเห็นตัวเลขนี้ตอนกินมี่เสวียมึงให้กูกินอะไรวะคือ ไม่มั่นใจว่านี่กูกินอะไรเข้าไปวะเป็นสารสังเคราะห์หรืออะไร แต่เอาเป็นว่าเขาทำกำไรได้เก่ง
ค่ะ
ทำผลิตภัณฑ์ได้คุ้มค่าคุ้มราคา เวียดนามเป็นตลาดที่หินที่สุดแล้วนะ มี Highland Coffee เปิดมา 10 กว่าปีได้ 800 กว่าสาขา มี่เสวียมาจากไหนไม่รู้เปิดโพ1,300คือเขาสามารถจะกวาดได้แบบรวดเร็วที่เราไม่เคยเห็นนะเพราะนั้นการขยายกิจการของเขาอย่างเงี้ยจะน่าสนใจ มีอีกเยอะนะครับ เสื้อกันหนาวโบซิเด้ง
ค่ะ
ของจีนที่ผมเชื่อว่าตอนจบก็ขยายได้ทั้งโลก เพราะเทรนด์คนเล่นสกีเล่นอะไรอย่างงี้มาเยอะ รองเท้าวิ่ง ที่เขาบอกใช้ Nike วิ่งใช้ Adidas วิ่งคู่ละ 8,000 50,000 นึงปกติพวกนี้ต้องเคลือบคาร์บอนไฟเบอร์อะไรสักอย่างวิ่งได้1,000 โลคาร์บอนมันจะหายแล้วเราก็จะต้องเปลี่ยนเพราะมันจะเจ็บเท้าแล้ว คู่หนึ่ง 8,000 10,000มันแพง361นี่ขายคู่ละ 2,000 กว่าบาท ผมไปเมืองจีนนี่1แถม1ด้วย เขาก็บอกเอ้ามันอาจจะแบบเวลาไปวิ่ง มาราธอนมันต้องใส่ Adidas Nike ถูกครับเวลาเราไปวิ่งเราใส่อย่างนั้นแต่ว่าเราก็ต้องซ้อมด้วยตอนซ้อมเราใส่361คุณกีตาร์ว่าคนวิ่งมาราธอนซ้อมเยอะกว่าไหม
ค่ะ ซึ่งซ้อม 360วันอีก 5วันแข่ง
ซ้อมไป 3 ซ้อมไป360วันวิ่ง 5วันเพราะนั้นเนี่ยจริงๆพวกนี้เราจะเห็นมันได้คล้ายๆกับ
ค่ะ
Nike ตอนกำลังจะออกสู่ตลาดโลกเราเห็นมันเหมือน
ค่ะ
KFC ตอนกำลังจะไปทั้งโลกเราเห็นอีกครั้งหนึ่งที่เหมือน
ค่ะ
McDonald's กำลังจะออกสู่ตลาดโลกแต่มันเป็นแบรนด์จีนที่ขายความคุ้มค่าเท่านั้นเองคือธีมนี้ผมก็เชื่อว่ามาแต่มันก็ต้องมองในจีนเต็มไปหมดเลย Luckin Coffee ที่ขายถูกกว่า
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
Starbucks
ค่ะ
ไก่ทอดเจิ้งซิน ที่มันขายไก่ถูกๆอะไรเงี้ยมีเบอร์เกอร์ที่ชนะแมคโดนัลล์คือผมชอบธีมแบบเนี้ยมันเหมือนว่าเล่น playbook เดิมแต่ขายความถูกและคุ้มค่าแต่ตลาดของผมคือทั้งโลกเนี่ยแล้ว
อืม
valuation คือ1 ใน 100ของคนเก่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าคืออย่างมี่เฉวียนเนี่ยก็เข้าใจว่าเขาก็มีคู่แข่งเหมือนกันนะคะก็บางแบรนด์ก็ไปไล่เปิดเรียกว่าคู่ขนานเลยนะคะเรื่องของคู่แข่งหรือว่าการเข้ามาสู่ตลาดใหม่เนี่ยคือมาแข่งถูกแข่งราคาเนี่ยก็มันก็เห็นว่ามีอยู่นะคะในตลาดจีนก็โหดมากเลยสู้กันเรื่องนี้นะคะพี่มี่ดูยังไงคะคือถ้าเป็นเลือกธุรกิจเหล่านี้เนี่ยสุดท้ายมันจะมีความเสี่ยงหรือเปล่าเรื่องโดนคู่แข่งตี
มันเสี่ยงอยู่แล้วครับเหมือนแมคโดนัลล์กว่าจะมาเป็นวันนี้ก็เจอการแข่งขันเยอะนะเราก็ต้องหาให้เจอว่าผู้บริหารเนี่ยเขามีจุดแข็งยังไงและตัวสินค้าเขาเนี่ยหรือ
ค่ะ
branding เขาเนี่ยมันตอบรับกับโจทย์ได้มากน้อยแค่ไหนคู่แข่งมีกำลังไหมที่จะเดี๋ยวผมเล่า business model เร็วๆอย่างมี่เสวี่ยเนี่ยที่เมื่อกี้บอกกำไรได้เยอะอะเพราะว่าเขาใช้ integrated ลงไปในแนวดิ่งเขาทำถ้วยเองทำหลอดเองทำผงไอศครีมทำผงทุกอย่างเองหมดคือถ้าเราเปิดน้อยๆแบบเปิด100สาขาหรือ
ค่ะ ค่ะ
1,000 สาขาซึ่งเยอะแล้วนะ
อืม
เรายังไม่สามารถจะเปิดโรงงานอย่างนั้นได้แต่เขามีสเกลที่ 3 4 30,000กำลังจะไป 40,000 50,000อ่ะเขาก็มองเกมไว้ใหญ่กว่านั้นเพราะนั้น business model เขาอ่ะ
อืม
ผมว่าความแข็งแกร่งมันไม่ได้อยู่ตรงว่าคุณทำถูกได้แค่ไหนแต่คุณเหลือกำไรเท่าไหร่ เพราะถ้าคุณทำขายเท่าผมแล้วคุณขาดทุนอ่ะไม่มีความหมายเลยคุณสเกลไม่ได้แน่ๆนึกออกไหม
ค่ะ ค่ะ
มันเหมือนมันการวางรากฐานของเขาเขาวางมาลึกมากเพื่อจะขายให้มันได้ถูก
อืม ในการวางเนี่ยก็คือคงจะต้องประมาณการไว้อยู่แล้วแหละว่ามันต้องมีคู่แข่งเข้ามาตีเขาเรื่อยๆก็คือสุดท้ายวัดกันที่กำไร
ใช่ใช่ วัดกันที่กำไรแต่เหมือนที่บอกนะครับธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
การลงทุนเนี่ยมันไม่เหมือนอาชีพอื่น
ค่ะ
ถ้าคุณกีตาร์จะสร้างบ้านอย่างเงี้ยเราปรึกษาสถาปนิกหรือวิศวกรเก่งๆ100 ครั้งมันก็สร้างได้ถูกต้อง100 ครั้งการลงทุนมันคือการเดาอนาคตอย่าไปเชื่อกูรูที่ไหนนะครับผมเดานี่ก็ถูกบ้างผิดบ้างก็ถูกครึ่งผิดครึ่งเพียงแต่คุณต้องทำการบ้านให้รู้ว่าตอนถูกเนี่ยเราต้องได้เยอะๆตอนผิดเราเสียหายน้อยๆเพราะเราประเมิน ทุกมุมไว้แล้ว แต่จะบอกว่า10ตัวขอให้ถูกทุกไอเดียโอ้โหเซียนจริงเลยนะอันนั้นกลับไปต้องนอนศาลเจ้าแบบเอามืออังไม่มีลมหายใจแล้วนะคือเหมือนว่าทะลุไปอีกมิติหนึ่งแล้วคือการเดาอนาคตอ่ะมันมีความเสี่ยงทั้งนั้นแต่เรามีหน้าที่กระจายพอร์ตการลงทุนว่าเราต้องนึกก่อนว่ามันผิดได้นะแต่ถ้าทำไงให้ผิดแล้วเราไม่ตายเอาคุณต้องถือถ้าคุณโฟกัสแบบคุณใหม่อย่างเงี้ยคุณจะถือ5ตัว6ตัวคุณมอนิเตอร์เลยเพราะคุณอยากให้พอร์ตโตเร็วคุณเวลาน้อยหรือคุณเป็นผู้หญิงซึ่งอารมณ์อาจจะแกว่งกว่ากลัวกว่าถือสัก10ตัวคือเราวางแผนก่อนที่จะเกิดวิกฤตไม่ใช่วิกฤตเสร็จว่าฉันจะแก้วิกฤตเนี่ยแก้วิกฤตมันต้องแก้ตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดทุกอย่างเลยอะต้องคิดตั้งแต่วันแรกเลยมันจะได้ไม่เกิดสิ่งนั้นเมื่อไหร่เข้าไปอยู่ในวิกฤตแล้วคุณแก้อะไรยากมาก
ค่ะ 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 อืม อืม ค่ะ